มาครับคุณผู้ชมไมล์แค่ 89,000 โลครับต่อเนื่องมาจากคลิปเมื่อวานเลยนะครับเมื่อวานเข้ามา 2 คันวันนี้ผมมาแยกเดี่ยวคันนี้ให้ดูแบบละเอียดละเอียดนะครับดูคลิปจบครับรับรองได้ว่าเห็นรายละเอียดรถรอบคันเหมือนกับว่ามาเดินดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์ครับผมถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมหัวน็อตเป็นอาร์ตต่างๆนะครับ ไมล์89,000 โลกับรถปี 21 เรทผ่อนเริ่มต้น 6,790 คุณผู้ชมครับได้สเปคนี้รถเนี่ยฮะมาใหม่กิ๊บกิ๊บฝุ่นยังเกาะให้เต็มอยู่ผมเอามารีวิวก่อนเลยจะได้เห็นสภาพแรกรับนะครับจะได้ดูว่าต้นน้ำเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงไม่ได้บุบไม่ได้บุ๋มมาตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบครับถ้ามองหา Vios สักคันไว้ใช้งานรถที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนนะครับแล้วเดิมทั้งคันคันนี้รถหน่วยงานตามไปดูให้จบรับรองว่าตัดสินใจได้ครับไปฮะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือ2ทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับบิว Vios มือ2พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ สืบเนื่องมาจากคลิปเมื่อวานนะครับ ได้มี Vios เข้ามาใหม่ 2 คันนะฮะเป็นสีเทาดำแล้วก็สีขาวคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้ครับกับ Vios 1.5 รุ่นมิดปี 2021.22 ครับคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้ แล้ววันนี้คลิปนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาแยกเดี่ยวเมื่อวานถ่าย 2 คันเนาะอาจจะเห็นไม่ละเอียดนะครับวันนี้เอาคันนี้มาแยกเดี่ยวให้ดูแบบเห็นจะๆชัดๆเหมือนเดิมครับสภาพเดิมกับคลิปเมื่อวานเลยผมยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเดียวนะครับน้ำก็ยังไม่ได้โดนไม่ได้ฉีดทั้งสิ้นนะครับมีการเอาเขาเรียกว่าที่เช็ดยางเนาะมาเช็ดยางให้มันดูดีนิดนึงเพราะไม่งั้นมันจะเป็นรอยฝุ่นเยอะแค่นั้นที่เหลือสภาพเดิมยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้จัดแจงอะไรทั้งสิ้นให้ได้ดูกันแบบสดๆว่ารถที่เข้ามาใหม่นะครับสภาพเป็นยังไงนะครับมันมีบุบมีบุ๋มมีชนอะไรมาหรือเปล่าเราจะได้เห็นตั้งแต่ต้นน้ำครับว่ารถที่เราเลือกนะครับรถที่เราเล็งรถที่เราชอบนะฮะกับคันนี้ 1.5 รุ่นมิดปี 21 ไมล์แค่ 89,000 โลมันน่าใช้งานมากน้อยขนาดไหนนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานครับมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะฮะประวัติศูนย์ทุกหมื่นโลหรือว่าทุก 6 เดือนอันนี้คือข้อดีของรถหน่วยงานผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปอยู่แล้วนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษครับสำหรับใครที่โทรหาผมนะสนใจคันไหนก็แล้วแต่โทรหาผมนะครับบิววีออสผู้จัดการฝ่ายขายนะฮะเอาไปเลยครับประกันเครื่องเกียร์1ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศนะเบอร์โทรครับมุมขวาล่างหน้าคลิปนะครับ 085-536-6287 เป็นเบอร์โทรติดต่อส่วนตัวผมเองนะครับแล้วก็เบอร์ไลน์เนี่ยก็เป็นเบอร์นี้เช่นเดียวกันนะครับ add ไลน์มาได้เป็นไลน์ส่วนตัวผมเลยนะครับใครสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับก็ติดต่อมาวันนี้เรามาดูคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้นะครับ 1.5 รุ่นมิดปี 21 ไมล์ 89,000 นะครับ 399,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,790 บาทผมตีให้ 6,800 นะครับ ผ่อนฟรีดาวน์ 6,800 ตลอดอายุสัญญา ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% นะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าข้าราชการ และวิสาหกิจ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชี แล้วก็มีประกันสังคมนะฮะ เอา rate ดอกเบี้ยนี้ไปได้ก่อนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้แน่นอน เครดิตดี ดอกเบี้ยเหลือแค่ 2.29% เท่านั้น นะฮะอ่ะต่างจังหวัดออกรถได้ ผมมีบริการฝากเซ็นถึงที่เลย ไม่ว่าจะอยู่เหนือสุดหรือใต้สุดนะครับไม่ต้องเดินทางมาก็ได้ ดูคลิปนี้ให้จบ นั่งดูนิดนึงให้จบนะครับก่อนจะไปรับชมกดไลค์ให้นิดนึงครับไอ้รูปนิ้วโป้งแบบนี้ยกขึ้นเนี่ยกดไลค์ทีนึงนะครับใครยังไม่ได้กดติดตาม ปุ่มคำว่าติดตามกดติดตามให้ทีนึงนะครับแล้วจะได้ไม่พลาด Vios ทุกคันเลยในบริษัทเพชรยนต์ที่ผมจะเอามารีวิวในช่องนี้นะครับแล้วมาดูคันนี้กันครับ 399,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,800 นะครับ 1.5 รุ่น Mid ตัวรองท็อปคันนี้เป็นปี 21 นะฮะจด 22 เป็นรถผลิตปลายปี 21 แล้วนะครับก็เลย ขึ้นจดทะเบียนปี 2022 กิ๊บกิ๊บเลย ไมล์ 89,000 ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ กระจังหน้า V-shape ตามสไตล์ของ Vios Gen 3 นะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้เรียบร้อย Daytime Running Light 2 ฝั่งแบบนี้ นี่ มีให้ครบๆนะครับ สีผิวพรรณรอบคันผมมองว่าเป๊ะนะฮะไม่ได้มีตำหนิติเตียนอะไรนะครับ แล้วก็ผมต้องแจ้งแบบนี้น็อตฝากระโปรงคันนี้ไม่เคยขยับ นะ ยังไม่มีการเก็บงานอะไรมาทั้งสิ้นนะครับกันชนหน้าเดี๋ยวมีการเก็บงานในเรื่องของรอยสะเก็ดหิน ผมมองว่าเนี่ยมันจะมีพวกนิ้วรอยเล็กๆเนาะเป็นรอยสะเก็ดหินตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานเพิ่มเติมให้นะฮะฝากระโปรงนะครับไม่น่ามีอะไรจะต้องเก็บนะฮะก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยในเรื่องของฝากระโปรงเดี๋ยวลองขัดสีดูก่อนเบื้องต้นนะครับที่เหลือเดิมๆนะครับล้อเดิมนะฮะเป็นแม็กอลลอยนะฮะปัดดำลมเงาจากโรงงานรัดมาพร้อมกับยางดันลอปรู้สึกจะเป็นปี 2024นี่ยางดันลอปปี 24 นี่นะครับยางใหม่ๆนะครับดันลอปนะดอกยางล่องยางเหลืออีกเยอะแยะนะครับดันลอปเขาเคลมว่าใช้งานได้ 5 ปีนะครับเท่ากับว่าคันนี้นะล้อเนี้ยใช้มางานมาแค่ปีเดียวคุณผู้ชมใช้ต่ออีก 4 ปีได้สบายๆนะครับแม็กเดิมโรงงานระบบเบรกเป็น ABS ดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยเบ้าโช้คซุ้มล้อครับนะยังไม่ได้ล้างนะครับแต่ให้ผมให้ดูนะ ในขณะที่เรายังไม่ได้ล้างอะไรมาเนี่ยมันจะเห็นคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะช่วงโช้คมีรั่วซึมหรือเปล่าดูนะครับเดิมๆมีแต่ฝุ่นไม่มีอะไรตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะอะไรทั้งสิ้น นะครับดูช่วงล่างนิดนึงในขณะที่รถยังไม่ได้ล้างมาไปมุดดูให้เห็นเลยว่าเป็นยังไงช่วงล่างมีแต่ฟงมีแต่ฝุ่นมีแต่ดิน นะครับไม่มีริ้วรอยสนิมเลยแม้แต่นิดเดียว นะครับสวยงามน่าใช้เนี่ยดูคัสซีด้านข้าง นะครับเดิมๆไม่คดไม่งอ ตามนี้นะครับแก้มกับกันชนแนบสนิทติดกันแก้มบางๆเลย นี่นะ ไล่เคาะได้กระจกมองข้างครับปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับกระจกบานหน้าก็ยังเป็นของเดิมของแท้โตโยต้าอยู่ภาษีพรบผมมีให้เรียบร้อยหมดทุกคันนะครับเวลาออกรถกับผมนะภาษีพรบเอาไปเลยครับบริการฉุกเฉินฟรี1ปีนะครับประกันเครื่องเกียร์ฟรี1ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยเดิมๆรอบคันนะครับสวยงามมาดูประตู นะครับ auto alarm สัญญาณขโมยมีมาให้ กระจกเดิม Toyota นะครับ 399,000 ย้ำไปอีกหนึ่งรอบ ได้ปี 21 ได้สีขาว ได้สเปคเดิมๆ แบบนี้ไปใช้นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,800 เลขไมล์คันนี้วิ่งมาแค่ 89,000 โล ภายในนะครับ 1.5 รุ่น Mid จะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแบบนี้แหละ นะครับ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเองนะพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction เพิ่มเสียง รับสายวางสายอะไรพวกนี้ไหน เอาขออภัยในเรื่องของรับสายวางสาย Vios จะไม่มีรับสายวางสายนะขออภัยด้วยนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะเปลี่ยนโหมดเป็นเครื่องวิทยุจอตรงกลาง touch screen กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยนะครับสำคัญคือเบาะหนัง แล้วก็มีกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้มาดูโครงสร้างเดี๋ยว option ฟังก์ชันผมพาไปสตาร์ทเครื่องฝั่งคนขับอีกทีหนึ่งอดใจรอสักครู่ แล้วก็ท้ายคลิปนะครับผมเปิดหน้าห้องเครื่องให้ดูด้วยนะมาดูสภาพห้องเครื่องกัน แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์ท้ายคลิปนะครับนี่หัวน็อตเสาบี เดิมๆนะครับไม่มีรอยขยับอะไรนะสติกเกอร์แผ่นเพจนะครับ December นะเดือนธันวาปี 21 นะครับรถผลิตเดือนธันวาและปลายเดือนปลายปี 21 แล้วนะครับก็เลยจดทะเบียนเป็นปี 22 นั่นเองนะครับนี่เดิมๆมีแต่ฝุ่นนะน็อตไม่มีรอยขยับอะไรเลยนะครับขยับขึ้นมาดูรถต้องดูอะไรต่อนะครับดูกับผมดูให้ชัดเจนทุกซอกทุกมุมแกะออกมาครับนี่ แกะออกมานะกระดูกงูนะครับดูหลังคานะครับเม็ดอาร์คหลังคานะครับตรงมุมประตูนี้นะเดิมๆคมๆแบบนี้นะครับถ้ามันไม่มีพวกเม็ดอาร์คนะคุณผู้ชมแล้วมันรูดไปเลยอ่ะคุณผู้ชมไม่ควรซื้อแล้วนะครับถ้าข้างบนเนี่ยอันตรายนะบางทีอาจจะตีลังกามาก็ได้นะครับถ้าเม็ดอาร์คข้างบนไม่อยู่นะดึงดูเสร็จแล้วก็เก็บด้วยนะครับมันก็ถ้าขาดไปก็หลายตังค์อยู่นะไอ้กระดูกงูตัวนี้นะครับเส้นหนึ่งเป็นพันอยู่นะเดิมๆนะครับภายในคุมโทนสีดำตัดด้วยสี rose gold แดชบอร์ดด้านข้างนะครับสวยๆงามๆไม่สึกไม่หลอไม่มีรอยขีดรอยข่วนอะไรคือสภาพรถสมบูรณ์ครับข้อดีรถหน่วยงานคือเข้าสู่ทุกหมื่นโลหรือว่าทุก 6 เดือนเพราะฉะนั้นการันตีได้ครับว่าคันนี้นะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้หรือว่าเปลี่ยนเครื่องมาพร้อมกับการตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก274 จุดโดย inspection นะครับมาตรฐานสากลเข้ามาตรวจให้มีใบ cer ออกให้นะครับมีลิงก์เว็บไซต์ให้ดูว่าเขาตรวจอะไรไปบ้างแล้วได้สกอร์อะไรแบบไหนอันนี้ชัดเจนนะครับรอยคีบ robot โรงงานครับผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปคืออะไรฮะคือรอยคีบที่ robot จากโรงงานเนี่ยคีบตัวถังรถไปจุ่มสีนะครับพอปล่อยปุ๊บมันจะทิ้งรอยนี้ไว้อันนี้เดิมๆต้องมีนะครับถ้าไม่มีแสดงว่ารถมันอาจจะโดนพ่นสีทำสีมาแล้วมันพ่นสีทำสีเพราะอะไรไปสันนิษฐานกันเอานะครับก็ได้มาด้านล่างเลยจนถึงด้านข้างนะครับด้านล่างสุดเม็ดอาร์คอยู่ครบ ด้านบนดึงขึ้นมา ดูกับผม ดูละเอียดนิดนึงนะครับแต่ดูแล้วเห็นเหมือนกับว่าพี่มาเดินดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์ดูแล้วจบดูแล้วแบบเคลียร์ดูแล้วตัดสินใจได้นะครับนั่งดูต่อใครยังไม่กดไลค์กดไลค์ให้ด้วยนะครับดูมาถึงตอนนี้ละนะกดไลค์ให้ทีนึงเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะดูต่อ นะครับน้ำมันนะครับฝาถังน้ำมันของเดิมแล้วก็ตัว ตัวน้ำมันนะฮะจะเป็นเบนซินล้วนๆนะครับแต่ผมแนะนำเป็นตัวโซฮอล์95นะครับเติม 95 จะประหยัด ในเรื่องของค่าดูแลค่าการสึกหรอต่างๆ ดีกว่าที่จะเติม E85 เนาะออกเทนมันสูงกว่านะครับถนอมเครื่องกว่านั่นเองนะครับด้านท้ายนะครับไฟท้ายไฟทับทิมนะครับแล้วก็ตัว ไฟเบรกรุ่นที่ 3 มีให้ครบถ้วนตามสไตล์ของ Vios 1.5 รุ่น Mid โลโก้ Vios โลโก้ Toyota ชัดเจน แล้วก็กล้องถอยมีให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับกุญแจผมเอามาไขอันนี้ มาดูนะครับอันดับแรก ฝาท้ายนะครับนี่ ฝาท้ายดูก่อนเลยน็อตไม่มีขยับ ซีล เล็บจิกเข้า ฝาท้ายฝั่งนี้หัวน็อต ขออภัยคุณผู้ชมครับกล้องตัดไปต่อนะน็อตฝาท้ายนะครับ ไล่มาเลยคานด้านหลัง นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ไม่มีการแกะการแงะคานด้านหลังนะฮะไม่มีแบบ ริ้วรอยการชงการชนอะไรมานะครับตัวนี้คานหลังสำคัญนะเพราะมันเป็นโครงสร้างหลักของรถและลึกและนะครับถ้ามีแบบบุบบุ๋มอะไรมานี่ไม่ควรซื้อนะเครื่องมือไม่แรงเงี้ยอะไรมีให้ครบหมดแต่อันนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะด้านหลังก็จะเปื้อนๆนิดนึงไม่ว่ากันนะครับให้ดูสดๆอยู่แล้วนะครับสบายใจนะดูสดๆแบบนี้นะครับไม่ต้องมาหมกเม็ดไม่ต้องมาโมให้มันสวยแล้วมาดูนะครับดูตั้งแต่วันที่มันเข้ามาใหม่เนี่ยเรื่องฝุ่นเนี่ยรับกันนิดนึงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องสปารถทุกคันอยู่แล้วผมไม่ได้ขายสภาพนี้เนาะผมขายรถที่แบบว่าปรับสภาพเรียบร้อยแล้วแผ่นแดมนะครับอยู่ชัดเจนแบบนี้นะครับตัวซีทำมะพร้าวนะครับสีขาวเปลือกไข่ไล่ยาวไปเลยนี่ ครบเป๊ะแบบนี้ แผงตั้งท้าย นะครับรถไม่มีรอยเจาะทะลุอะไรนะครับน้ำมันล้วนไม่มีการติดแก๊สมานะครับลงระบุเล่มให้ชัดเจน นะฮะนี่ เล่มไม่ชำรุดไม่สูญหายนะครับคันนี้สวยๆเดิมๆตามนี้นะครับด้านท้ายเคลียร์นะด้านท้ายดูไม่ยากนะครับโดนมาไม่โดนนะฮะ อันนี้ดูแบบพื้นฐานเลยเบื้องต้นนะครับสำหรับตัว Vios คันนี้สีขาวสวยครับสีเงางามนะฮะ เหลี่ยมสัน นะครับไม่บุบไม่บุ๋มไม่ลักยิ้มนะครับโลโก้ Vios ขออภัยโลโก้ Toyota นะครับกระจกเดิมแท้ Toyota ทุกบานนะครับฝั่งนี้ นี่ล้อคีบโรบอทโรงงานชัดเจนนะครับไล่ยาวไปถึงด้านล่าง สวยๆนะครับตะเข็บเป็นอาร์คเดิมๆนะครับสีผิวพรรณเนี่ยมีรอยปงรอยเปื้อนเพราะว่ายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับให้ดูแบบดิบๆคุณผู้ชมครับคือง่ายๆเอาพูดตรงๆนะผมกล้าถ่ายให้ดูแบบนี้คุณผู้ชมรับได้ไหม นะฮะถ้ามั่นใจนะครับว่ารถตั้งแต่ต้นน้ำมานะครับมันไม่ได้เป็นอะไรมาเลยอ่ะมันสวยแบบนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมมาสปามาขัดสีให้มาเก็บงานเล็กๆน้อยๆให้ในเรื่องของความสวยงามนะครับสปาภายในฆ่าเชื้ออะไรต่างๆให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วมีการเขาเรียกว่าวารันตีหลังการขายต่างๆเนี่ยก็มีชัดเจนแบบนี้นะครับเรียกว่าซื้อขายกันแล้วเนี่ยไม่ได้หนีหายไปไหน นะครับแล้วดูบริษัทนะเพชรยนต์นะครับตรงนี้สาขาสุวินทวงศ์ใหญ่โตมโหฬารตรงนี้พื้นที่8ไร่มีฝั่งตรงข้ามนู่นอีกนะฝั่งตรงข้ามนู่นอีก10กว่าไร่นะครับที่จะไปทำลานจอดอ่ะนะก็เคลียร์กันไปนะครับตรงนี้ดูต่อภายในนะครับพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction นะครับไม่สึกไม่หลออะไรเลยรถไมล์แค่ 89,000 โลนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเลยดีกว่านะ traction control นะการลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีมีให้นะครับกุญแจดอกไขแบบนี้เสียบเข้าไปชึบดูเลขไมล์ 89,000 โลสตาร์ทเลย ทีเดียวรู้เรื่องนะครับเข้ามาบนตัวรถครับไมล์ตามนี้นะครับ 89,000 โล 399,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,800 นะครับเดี๋ยวเบาเสียงนิดนึง เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับอ่ะจอ touch screen นะครับสัมผัสได้นะฮะรองรับ T-Link นะครับบลูทูธ USB ใส่แผ่น DVD ได้นะครับมีกล้องถอยให้แบบนี้ อ่ะชัดเจนมีกล้องถอยกะอยากให้ชัดเจนแบบนี้นะครับด้านหลังก็มี Vios จอดอีกคันหนึ่งนะสีบรอนซ์เงินนะครับแต่ไมล์ไม่รู้เท่าไหร่นะระบบแอร์เป็นออโต้นะครับเกียร์ออโต้ CVT แบบ7 speed นะครับฐานเกียร์เป็นขั้นบันไดนะหัวเกียร์หุ้มหนังคันเกียร์เป็นโครเมียมแบบนี้ นะครับสวยงามแอร์แบ็กมีให้คู่หน้าภายในตกแต่งด้วยสี rose gold แล้วก็คุมโทนสีดำเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับก็ตามนี้ครับออปชั่นฟังก์ชันเรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าสวยงามน่าใช้ขนาดไหนกับ Vios นะครับ 1.5 รุ่น Mid ดูสีผิวพรรณเหลี่ยมคมต่างๆนะฮะสีขาวที่ใครตามหาอย่าพลาดนะครับดูต่อให้จบรับรองว่าโคตรสวยไปครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ครับ Duo VVTi 4 สูบแถวเรียง DOHC 1,500 cc 1.5 ลิตร 108 แรงม้าครับ เป็นเครื่องยนต์ของ Vios เดิมๆเลยนะครับเบนซินล้วนๆ E85 ได้นะครับแต่แนะนำเป็นโซฮอล์95นะครับห้องเครื่องครับแห้งสนิทไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันมีฝุ่นนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับหน้าห้องเครื่องที่ผมยังไม่ได้ล้างความสะอาดทำความสะอาดมีฝุ่นแต่ข้อดีเราได้เห็นครับคราบฝุ่นทั้งหลายนะฮะไม่มีคราบน้ำมันของเหลวเยิ้มรั่วซึมอะไรออกมานะฮะคอท่อมี mark สีโรงงานชัดเจนแบตเตอรี่เดี๋ยวผมยกเปลี่ยนใหม่ให้นะถ้าใช้ไม่ได้น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้นะครับ กรองแอร์กรองอากาศดูแลให้หมดทุกอย่าง นะครับเนี่ยคานเดิมๆไม่คดไม่งอเบ้าโช้คนะครับตรงนี้ นะครับสติกเกอร์มอกสำหรับปี 21 นะครับบางคนตกใจนะบางคนบอกคุณบิวทำไมเบ้าโช้คไม่มีสติกเกอร์มอกสติกเกอร์มอกจะมาอยู่ที่ปี 21 เป็นต้นไปนะสติกเกอร์มอกจะอยู่ตรงนี้ นี่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวตกใจว่ามอกหายไปไหนมอกปี 21 จะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแทบทุกรุ่นแล้วนะ พวกอัลติสพวก Vios นะฮะพวกรถรุ่นใหม่ๆนะครับมอกจะมาอยู่ตรงนี้เบ้าโช้คจะไม่มีมอกแล้วนะครับตรงนี้จะได้ไม่ต้องตกใจกันนะครับน็อตคานน็อตแก้มเดิมๆฝาโปร่งน็อตเดิมนะครับมีแต่รอยสกปรกก็คือรอยดำไม่เฉยฝาโปร่งตัวในเดิมๆไม่มีรอยขยับนะครับฝากระโปรงตาปั๊มโตต้าชัดเจนแบบนี้นะครับ399,000ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,800 บาทตลอดอายุสัญญานะครับน็อตคานไม่มีขยับนะครับไฟหน้าไทยโคโยโตะชัดเจนแบบนี้เสียงเครื่องยนต์ในขณะที่ผมเปิดแอร์เดินนิ่งๆเลย สวยงามครับคุณผู้ชมครับไล่ดูเนี่ยสีผิวพรรณนะครับไม่เป็นเปลือกส้ม นะครับมีแต่แบบว่าดำๆนิดนึงเพราะว่ารถสีขาวเนาะเนี่ยพวกตามขอบตามอะไรมันก็จะดำๆแต่เหลี่ยมคมกิ๊บนะครับสวยงามประมาณนี้ คุณผู้ชมครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะ Vios 1.5 รุ่นมิดปี 21.22 คันนี้เลขไมล์แค่ 89,000 โลเท่านั้นเอง 399,000 รถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงครับประวัติศูนย์ทุกละหมื่นโลหรือว่าทุก 6 เดือนเลยนะสำหรับตัวคันนี้นะครับพร้อมกับประกันเครื่องเกียร์นะฮะ1 ปี 20,000 กิโลเมตรเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศเป็น service หลังการขายให้ จัดมาชอบก็จัดนะครับสีขาวนานๆมาทีไมล์แค่ 89,000 รถปี 1ด้วยจะเอาไปใช้งานเป็นรถบ้านจะเอาไปวิ่งแก๊ปได้หมดทุกอย่างนะครับติดต่อมาครับ 0855366287 ผมบิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าครับสวัสดีครับ